สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง อาบน้ำอาบท่า อาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะมาทาครีมนอนครับ ครีมผมกะอิหยังดอก เซรั่มกันแดด ทาเซรั่มก่อน อุ้ย หน้าแห้งแล้ว ก่อนสิทาเซรั่มกะเอาน้ำยา บ่แม่นน้ำยาดอก ก็สิเป็นน้ำผสม CDS ฉีดหน้าก่อนให้หน้ามันฉ่ำ ให้หน้ามันมีน้ำ ทาเซรั่มมันก็สิได้บ่ ทาเซรั่มมันสิได้บ่แห้งเกินไป หน้ามันแห้งเกินไป เซรั่มก็เป็นน้ำนะว่าแต่มันเหนียว เซรั่มมันเป็นน้ำแต่มันเหนียว ต้องเอาน้ำเปล่า เอาน้ำอย่างอื่นชโลมช่วย บ่ออก ออกหลายโพด เซรั่มไฮยาลูรอนครับ ของบริษัทมาร์คอัพคอร์ปอเรชั่นจำกัด ไปหาเสิร์ชเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแต่ในติ๊กต็อก ในยูทูบ ในเฟซบุ๊ก มาร์คอัพคอร์ปอเรชั่นจำกัด เขาก็สิมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นั่นละ หาอยากได้ไปใช้ไปสอยนะ ผมก็บางทีก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้แหน่ คลิปเลี้ยงงัวแหน่ คลิปอิหยังแหน่ล่ะครับ คลิปเบิ่งงัว คลิปเฮ็ดคลิปทาครีมแหน่ แล้วก็คลิปเว้าคลิปจาแหน่ แล้วแต่ช่วงใดสิอยากเฮ็ดแบบใด แล้วก็ช่วงใดสิพร้อมเฮ็ดคลิปแบบใด มีความรู้แบบใด แต่ก็บ่ได้โด่งดังนำเขาดอกครับ บ่ว่าบ่มีผู้ซ่อย เฮ็ดผู้เดียวครับ เวลาเฮ็ดคลิปก็บ่ได้ตัดต่ออิหยัง เฮ็ดผู้เดียวเลย ดิบๆเลย แบบนี้แหละ นั่งเว้านั่งจากับกล้องแบบนี้แหละ ดิบๆเลย บ่ได้ไปตัดไปต่อ บ่ได้ไปอิหยังทั้งสิ้น ส่วนมากเขาเฮ็ดคลิปที่เขาดังๆ เขาได้เงินได้ทองกัน บ่ว่าสิเป็นคลิปรีล <coughs> บ่ว่าสิเป็นคลิปรีล คลิปติ๊กต็อก คลิปยูทูบเนาะ เขาก็สิมีคนตัดต่อคลิปให้ซ่อยแม่นบ่ เขามีทีมงาน ก็มีลูกมีหลาน มีทีมงานหยังซ่อยกันหลายๆคน ก็เฮ็ดไปก็ มันก็มีรายได้เข้ามา มีผู้ติดตามหลายแม่นบ่ เฮ็ดน่าสนใจ แต่ว่าผมเนี่ย ดิบๆ ครับ เฮ็ดเป็นคนชอบดิบๆ คือว่าชอบอิหยัง ความเรียลบ่ ความเรียลบ่ ความเรียล ก็คือเรียลในที่นี้ก็คือบ่ได้ตัดต่ออิหยังทั้งสิ้นแหม เฮ็ดแบบไปเลย บันทึกก็บันทึกไปเลย แล้วก็บันทึกจบก็คลิป ตัดคลิปไปแล้วก็โพสต์เลย บ่มีการไปตัดต่อตัดแต่งใส่นั่นใส่นี่ บ่มี ผมเฮ็ดแบบดิบๆ เลย มันก็จั่งบ่ค่อยน่าสนใจเนาะ แต่ว่าคันเฮามีความรู้ <coughs> คันเฮามีความรู้ใส่ไปนำ ก็อาจจะมีผู้คนน่าสนใจเนาะ แต่ว่าคันบ่มีความรู้ก็คือจั่งว่าล่ะวะ ว่าคนเฮา คนเก่งเยอะแยะในโลกใบนี้ คนเก่งเยอะแยะ ว่าแต่ประเทศเฮาประเทศเขา คนเก่งเยอะแยะที่เขาเฮ็ดคลิปออกมาดีๆ เนาะ เฮาสามารถออกมาเว้ามาจาได้ส่ำนี้ก็เก่งแล้วเด้นี่ เก่งแล้ว บ่แม่นคนธรรมดาเด้นี่ บ่แม่นคนธรรมดาออกมาเว้ามาจาได้นี่ ส่วนมากคนสิออกมาเว้ามาจาได้ ก็ถือว่าระดับหนึ่งละ ผมก็ว่าผมระดับหนึ่งละ ระดับหนึ่งในที่นี้บ่หมายความว่าเก่งระดับหนึ่งเด้ คือว่าพอไปได้นะ ก็พอเว้าพอจาได้ ถือว่ามีความรู้ ก็มีความกล้าหาญในระดับหนึ่งที่ออกมาเว้าได้ แต่ว่ากล้าหาญแบบไปเจอคนหลายๆ ก็อายคือกันเด้ บ่ค่อยกล้าเว้า แต่ว่าหน้ากล้องผู้เดียวจั่งซี้ก็ โอ้ สบายแล้วซุมื้อนี้ ผู้ใดบ่ทันกล้าเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กล้าเฮ็ดอิหยังก็ได้ เว้ากับจากับพี่น้องเว้า แต่ว่าคันผมมีผู้ซอยผมก็สิอายอยู่เด้ เพราะว่าผมเป็นคนขี้อายมาแต่น้อย ก็ผมเฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดแบบผู้เดียว นั่งเว้าผู้เดียว มันบ่อายผู้ใดแหม บ่ไป คือจั่งบ่มีคนมา คือจั่งบ่มีผู้กำกับ ผู้หยังมายืนส่องเบิ่งหยัง บ่มีผู้ถ่ายให้ มันก็มีแต่มือถืออยู่ข้างหน้า บ่มีผู้ใดยืนถ่ายรูปให้ เว้าไปมันก็สิเกร็ง เพราะว่ามันก็เกรงใจคนถ่ายรูปเหมือนกันเด้ เพราะเราเกิดอาการเกรงใจคนถ่ายรูปเด้ แม่นบ่ คืออย่างสมมุติว่าเจ้าฟังผมอยู่นี่ เจ้ามาถือมือถือให้ผมแล้วก็ถ่ายรูปให้ผมนี่ ผมก็สิเกิดอาการเกร็งเด้ ยืนพู้นเด้ ยืนสงบเสงี่ยมพู้นเด้ แม่นบ่ ยืนแบบเอามือกุมหำไว้พู้นเด้ แม่นบ่ <laughs> นั่นล่ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นล่ะ คันคนเฮาบ่ฝึกฝนนะ คันฝึกฝนแล้ว แม้สิมีคนเป็นร้อยเป็นพัน เฮาก็สามารถเว้าได้ มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนตั๊ว เห็นผมเว้าได้จั่งซี้ เวลาไปยืนต่อหน้าคนหลายๆ ผมก็ประหม่าคือกัน ผมก็เว้าบ่ออก เว้าบ่ได้ ความรู้ที่เคยอ่านเขียนมามันก็ลืมหมดตั๊ว เวลาคนเฮามันย้าน มันประหม่า เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก เห็นผู้ลางคนที่เว้าในคลิปเก่งๆ นี่ เวลาไปเว้าต่อหน้าชุมชนก็เว้าบ่ได้เด้ เพราะว่าเราบ่ได้ฝึกหน้าชุมชนมา เราฝึกแต่นี่ คนเฮามันต้องฝึกซุแนวตั๊ว ฝึกเว้าต่อหน้ากล้องแล้ว คันฝึกต่อหน้าชุมชนได้ก็แฮ่งดี ผู้ที่เพิ่นฝึกต่อหน้าชุมชนได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อบต. เว้าอะไมอะโหลอะโหลต่อหน้าชุมชน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มันเว้าจั่งซั้นได้ ผัดมาเว้าในโทรศัพท์ก็เว้าบ่ได้คือกัน เพราะว่าบ่เคยฝึก ก็ยังอายๆ เกร็งๆ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นคนเฮามันต้องฝึก มันต้องเก่งทุกทาง บ่ว่าแต่สิเป็นการเว้าต่อหน้าชุมชน หรือการเว้าในคลิป ในโทรศัพท์ ในวิดีโอหยังก็ว่าไป แม่นบ่ มันมีข้อแตกต่างกันอยู่ตั๊ว มันก็แปลกคือกันเด้ คืออย่างผมอะเว้าจั่งซี้ได้ เว้าจั่งซี้ได้ เวลาไปเว้าต่อหน้าคนให้ผู้อื่นฟังนี่ ผมก็เกิดอาการเกร็ง เกิดอาการประหม่าคือกันเด้ เว้าบ่ออก เพราะฉะนั้นมันต้องฝึกหลายๆ แนวให้มันชิน ให้มันชินมันสิเว้าได้ ถ้าเราบ่ชินจักแนวแล้วมันก็สิบ่กล้าเว้า กะหมู่เจ้าก็ลองสังเกตเจ้าของเบิ่งเด้อ ไอ้ที่เวลาสิไปโพสต์ติ๊กต็อก ไปโพสต์เฟซบุ๊ก หมู่เจ้ากล้าเว้ายัง กล้า โอ้ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าสวนกันเด้อ มาเบิ่งต้นกล้วย มาเบิ่งต้นละมุดลำไย หมู่เจ้ากล้าเว้าประมาณนี้ยัง หรือสิงืออะงะ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเจ้าของก็จักสิเว้าหยัง คิดบ่ออกแม่นบ่ เพราะบ่ได้เตรียมตัวแม่นบ่ คิดแต่ว่าอยากเฮ็ด แต่ว่าบ่ได้เตรียมตัว แล้วก็นอกจากบ่ได้เตรียมตัวแล้วก็คือบ่ได้หาความรู้ คันคนพรสวรรค์มีอยู่แล้วก็บ่ต้องหาความรู้ คันพรสวรรค์มักเว้ามักจา มันมีพรสวรรค์อยู่แล้ว มันเว้าจั่งใดมันก็เว้าไปได้ เว้าสัพเพเหระ เว้าบ่มีสาระ ก็เว้าได้ คันคนมักเว้า ขอแต่ได้เว้า เว้าตลกโปกฮา เว้าหัวม่วนไป มันก็เว้าได้คือกัน คันคนมักเว้าหวา แต่ว่าคันคนขี้อายจักหน่อย คนบ่มักเว้าก็หมดสิทธิ์ ยกกล้องขึ้นมาก็ย้านแล้ว ประหม่าแล้ว อู้ จักสิเว้าหยังกับหมู่น้อ ยกกล้องขึ้นมา บ่เกี่ยวกับคนเรียนสูงเรียนต่ำเด้ การเว้าการจานี่บ่เกี่ยวกับคนเรียนสูงเรียนต่ำเด้ จบปริญญาตรี ปริญญาโทมาได้ บ่เคยเว้าบ่เคยจาก็เว้าบ่ปากบ่ออกคือกันเด้ คันบ่ฝึก คนเฮามันต้องฝึกตั๊ว หมู่เจ้าอย่าคิดว่า โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นนำเขาดอก เว้าบ่เป็นนำเขาดอก เจ้าของเรียนจบ ป.4 หนึ่ง พะนะ กำนันผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนเขาก็บ่ได้จบปริญญาตรีเด้ล่ะ เขาก็ยังเว้าได้ ก็ยังว่ามันขึ้นอยู่กับความสิพัฒนาตัวเจ้าของ สิพร้อมเว้าพร้อมจาบ่ สิพร้อมพัฒนาศักยภาพของเจ้าของไปข้างหน้าบ่ หรือสิอยู่หม่องเก่า มันก็เท่านั้นเองคนเฮา มันบ่มีผู้ใดเก่งกว่าผู้ใดดอก มันบ่มีผู้ใดเก่งกว่าผู้ใดปานใดดอก ในการเฮ็ดน่ะ มันก็เป็นตัวของเจ้าของ มันก็สิว่าบ่เก่งกว่ากันเลย มันก็บ่แม่นทีเดียว แต่ว่ามันขึ้นกับว่าเฮ็ดได้นำกันหั้นนะ เฮ็ดได้นำกัน แต่ว่ามันสิมีความสามารถ ผู้ใดสิมีความสามารถหลายกว่า ก็ประสบการณ์หลายกว่า ก็นั่นล่ะ แค่นั้น เป็นหยังผู้อื่นเขาจั่งเว้าได้หลายกว่า ก็ญ้อนเขาฝึกฝนมาหลายกว่า เป็นหยังเขาจั่งมีความรู้หลายกว่า ก็เขาเรียนรู้มาหลายกว่า เป็นหยังเขาจั่งหาเงินได้หลายกว่า เขาอาจจะเฮ็ดงานมาหลายกว่า แล้วเขาสิมีความรู้หลายกว่า เงินเดือนหลายกว่า มันมีหลายแนวนะ คันเว้าไปมันก็หลายแนว คน คือจั่งความเชื่อ คือจั่งศาสนานั่นแหละ พี่น้อง คือจั่งความเชื่อศาสนาเราเนี่ยก็ยังมีหลายศาสนาเนาะ ศาสนานั้นสอนเฮ็ดจั่งซี้ ศาสนานี้สอนเฮ็ดจั่งซั้น มันก็ไปหลายหลากหลายแนว เพราะฉะนั้นเว้าไปบางทีมันก็ผิดกฎ ผิดกฎ AI ตั๊ว ผิดกฎชุมชน ผิดกฎ AI เขาบ่ให้เว้า เขาบ่ให้ฮู้หลายนะ ฮู้หลายเขาก็ขี้เดียดเราอีก บ่ว่าแต่คนนำกันขี้เดียด AI ก็ขี้เดียด คันว่าฮู้หลายกว่าเขาแล้ว เพราะฉะนั้น กะจั่นเขาสิว่าแต่ คนฉลาดให้อยู่ซื่อๆ เขาว่า ให้คนโง่เว้าไป เขายังว่าอยู่ ผมก็เลยเป็นคนโง่อยู่นำบ่ แต่ว่าคันฉลาดแล้วอยู่ซื่อๆ ผู้อื่นก็บ่ฮู้นำเด้บัดนี้ ฉลาดอยู่ซื่อๆ อักเงียบ รวยก็รวยผู้เดียว นั่นล่ะ คำเขาสอนโบราณ คันฉลาดก็อยู่ซื่อ บ่ต้องไปเว้านำผู้ใด ฉลาดอยู่ผู้เดียว พุ้น คำสอนผู้ลางคน ผู้บางคำ มันก็ถูก แต่ว่ามันก็ผิด คันเบิ่งดีๆ แล้วมันก็ถูก มันก็ผิด เพราะว่าคำสอนแต่ละคำแต่ละอย่าง มันก็บ่มีหยังถูก มันก็บ่มีหยังผิด มันขึ้นอยู่กับเอาไปใช้ในสถานการณ์ แต่ละสถานการณ์ เจ้าลองไปคิดเบิ่งเด้อ ผมก็บ่ได้เป็นผู้ฉลาดดอก ผมก็คือจั่งเจ้าแหละ ตาสีตาสาคือจั่งหมู่เจ้าแหละ เพียงแต่ว่าผมอ่านเรียนเขียนมาพอประมาณหนึ่ง ก็จบ ป.6 ล่ะ บ่ได้จบสูง จบประถม 6 แล้วก็ไปเป็นทหาร ก็ไปเรียนต่อเดือน 2 เดือนก็ได้วุฒิ ม.3 มาสมัครงานเท่านั้นเอง แล้วก็นอกนั้นก็มาเพียรเขียนอ่านอยู่เทิงนอกโรงเรียน บ่ได้ไป ความรู้ต่างๆ ที่มันสิเข้าในสมองเรา ที่พัฒนาตัวเจ้าของเนี่ย บ่ได้อยู่ในโรงเรียนเด้อ บ่ได้อยู่ในโรงเรียน บ่ได้ให้ครูอาจารย์ใดมาสอน บ่ได้ว่าเฮ็ดธุรกิจต่างๆ นี่ มันสิบ่มีในโรงเรียนเด้อ บ่มีผู้ใดเขาสอนดอก โอ้ย เซียงเอ้ย ออกไปเฮ็ดจั่งซั้นเด้อ ไปปลูกผัก 10 ต้น ปลูกต้นไม้ 10 ต้น ปลูกลองกอง ปลูกทุเรียน ปลูกหยัง หรือว่าไปเลี้ยงหมูจั่งซั้นจั่งซี้ ก็สิบ่ค่อยมีไผบอกดอก หรือว่าไปเฮ็ด ตั้งบริษัทนั่นเด้อ ตั้งบริษัทขายปุ๋ยเด้อ หรือว่าตั้งบริษัทหยังจั่งซี้ บ่มีคนบอกดอกในโรงเรียน บ่มีคนบอกดอก เขาก็สอนเราแต่ ก ไก่ ก กา ครูทุกคนก็คือกัน ถูกสอนมาจั่งซั้น ถูกสอนมาตามระบบว่าให้มาสอนนักเรียนส่ำนั้น ส่ำนั้น ส่ำนี้ ก็เว้าไปก็ เว้าไปก็ผิดอีกละ เพราะว่าครูมาสอนให้ความรู้เด็กน้อยนักเรียนก็ หลายๆ ท่านก็ยังเป็นหนี้เป็นสินจนเกษียณอายุก็ยังใช้หนี้บ่หมดแม่นบ่ เพราะหยังล่ะ เพราะว่าครูก็เรียนมาแต่ความรู้ที่เขามาสอนเด็กน้อย บ่ได้มีความรู้อื่นที่เสริมเข้ามา นอกจากเพราะว่าบ่มีเวลาไปศึกษาต่อ บ่มีเวลาไปเรียนรู้สิ่งอื่นต่อ ก็คือมีแต่เวลามาสอนเด็กน้อยนักเรียน แล้วก็ดำเนินชีวิตประจำวันของครูไป ครูส่วนมากก็จั่งเป็นหนี้เป็นสินท่วมหัวเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าได้แต่ความรู้ในโรงเรียนมาสอนเด็กน้อย บ่ได้ความรู้ชนิดอื่นที่จะมาเฮ็ดธุรกิจให้เจ้าของเจริญเติบโตร่ำรวย เว้าไปก็ผิด เขาสิซังขี้เดียด เพราะว่าผมเองก็บ่ทันได้สำเร็จถึงขั้นร่ำรวยมีเงินล้าน แต่ว่าผมก็พอมีความรู้ประดับสมองไว้ เว้าเล่นๆ หัวๆ ไปซั้นล่ะพี่น้อง หมู่เจ้าก็อยากมีความรู้นำกันก็ไปหาอ่านหาเขียนหาเรียนเอาโลด มันมีทั้งในยูทูบ ทั้งในติ๊กต็อก ทั้งในเฟซบุ๊ก ความรู้เยอะแยะ แล้วก็ในหนังสือดีๆ เสิร์ชเอาโลด อยากรู้หยังในโลกออนไลน์นี่เสิร์ชเอา หนังสือสร้างเศรษฐีก็ว่าไป หนังสือสร้างความรู้ หนังสือทำให้อารมณ์ดี หนังสือ หรือสิเอาหนังสือโป๊ก็แล้วแต่เจ้าแหละ เจ้าอยากเฮ็ดได้เรื่องหยัง สวัสดีครับ ไปก่อนเด้อ ไปนอนก่อน เดิก สิเดิก หมู่เจ้าสิซังนำหน้าข้อย